กำลังจะพิมพ์ซะหน่อยนิกกี้ได้ยินหรอได้ยินเสียงแหบแห้งของแม่นะ
อืม พากันกินแต่หนูว่าเปียโนผอมลงนะคะทุกคน
นิกกี้ไม่เห็นอ้วนเลยลูก
จริงไม่อ้วนพี่นิกกี้สายเปย์พี่นิกกี้ซื้อเจลลี่แคทตั้งกี่ตัวนะ11ใช่ไหม
11ตัวใช่
พี่นิกกี้สุดยอดมาก
ไว้เราต้องไปเที่ยวด้วยกันท่าทางสนุกนะนิกกี้
จริงขำทั้งทริปอะ คุณแม่น่ารักค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ ได้ยินเสียงแม่หมดเลยเหรอ
ได้ยินได้ยินหมดเลยเขาน่าพูดอะไรได้ยินหมดเลยจริงๆได้ยิน
งั้นนินทาไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้
<laughs> เผลอนินทาไปนี่พังเลยเนาะ
ใช่ไม่ได้ วิในกล้องมันก็ดูดีอยู่นะวันหนึ่งแสงมันสว่างอยู่นะ
ใคร
พี่นิกกี้ไปแล้ว
ไหนแล้วหนูดูได้ไงอ่ะ
ตรงนี้หายไปแล้ว
อ๋อเหรอเก่งเนาะ
ใช่ใช่ คุณแม่น่ารักจังเลี้ยงน้องเหมือนเพื่อนกันเลยเลี้ยง
เสียงน้องเหมือนเพื่อนกันเลยอ๋อเลี้ยงน้องนวดเสียงน้อง
<laughs> คุณแม่จิตนะหน่อยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งหนูจะไปแล้วนะคะทุกคน อีกแป๊บหนึ่งหลังจากคุณแม่ไปแป๊บเดียวหนูอาจจะไปแล้ว
คุณแม่จิบน้ำผึ้งหน่อยไหม นินทาเลยค่ะคุณแม่อยากฟัง <laughs> นินทาใครนินทาลูกดีอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
เดี๋ยววันหลังแม่จะมาเล่าความเปิ่นของสาลี่ให้ฟัง
โอ้ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี ไม่มีเลย คุณแม่ฮาอยู่นะใช่ค่ะ คุณแม่ฮามาก
จริงเหรอ
จริง
เป็นตัวตลกเนาะ
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วทุกคน ฮิฮิ แพ้ใจเลยคุณแม่คุณแม่เหมือน40
โอ้โหคืนนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วขอบตาดำแล้วพี่ลูก
กี่โมงแล้ว
ขอบตาดำจริงของแท้แล้วถ้ามาเจอตัวจริงนี่ดำปีเลย
คุณแม่สวยมาก เดี๋ยวประมาณ4 ทุ่มหนูจะไปแล้วนะคะ คุณแม่ยังสวยครับ
เขินเลยเขินมากเลย โหนี่แสดงว่าคนเห็นหมดเลยใช่ไหมลูกรู้หมดเลยใช่ไหมว่า
ใช่ใช่ เห็นหมดเลย
ทุกคนเลย
เห็นหมดเลย
พูดผิดไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ได้เลย
คุณแม่ลอยแล้ว
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ พี่ธนู ขอบคุณนะคะมีคนบอกคนได้ยังสวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ในมือถือเนาะหลอกนะตัวจริงไม่ใช่นะลูก นั่งยิ้มคนเดียวอ่ะ
ไม่
โรคจิตป่ะ
ไม่ได้โรคจิตยิ้มเฉยๆ
ฮะ ฮะ ยิ้มด้วย
ร้องเพลงก่อนไปซะหน่อย ไม่เอาคนแม่อยู่หนูไม่ร้อง
เขาเขินแม่ตลกมากเลยจะเป็นนักร้องเนี่ยภาษาอะไรเนี่ยยังจะมาเขินอีก่
ไม ได้จะเป็นนักร้อง
เขาไม่เขินไม่เขินคนอื่นนะแต่เขินแม่
ไม่ ได้จะเป็นนักร้อง ไม่ได้จะเป็นนักร้อง
อุ้ย ไม่ตัวจริงไม่สวยค่ะตัวจริงโทรมค่ะลูก อันนี้มันอยู่ในมือถือในกล้องมันก็เลยแอปมั้งสาลี่ใช่ไหมสาลี่ทำปะ
ใช้ฟิลเตอร์ไง
อ๋อสาลี่ใช้ฟิลเตอร์ถ้าฉันไม่ใช้ฟิลเตอร์เป็นไงเห็นรอยเหี่ยวเต็มหน้าเลยสิ
ก็รอด รอดอยู่แล้ว
อะไรอะคืออะไร เอิร์ธเอิร์ธ
คุณแม่เอิดเอิด
เอิร์ธคืออะไรอะ อย่าออม
ก็แบบว่าเหมือนแบบว่า เหมือนขิงอะ
อ๋อเหมือนขิง
อะไรประมาณนั้นแหละ ผมงอกอะทุกคน หนูจะต้องเอาออกแหละ
ยา
คุณแม่ยังไม่ถึง1,000 follow เลยค่ะ น่าจะต้องรอถึง1,000ก่อน น่าจะต้องรอถึง1,000ก่อน ถึงจะ PK ได้ ไว้คนแรกถึง1,000แล้วเดี๋ยวหนูจะชวนคนแรกมา PK
โหเอาแม่ไปอายเนาะขายแม่ทางอ้อมของแท้เลย
ไม่เป็นไรสนุกดีขำๆ
ขำอะไรล่ะตลกเลยอายต่างหากคนเห็นก็อะไรเนี่ย
ไปตามคุณแม่กันเร็ว
เหมือนขายของเลยเนาะ ให้คนไปตามนะสาลี่สาลี่อย่าทำอย่างนั้นน่าเกลียด
น่ารักดี
น่ารักตรงไหนล่ะ ดูสิคะไม่บอก
คุณแม่จะได้มีเหรียญไปส่งไอของในสาลีไม่ต้องเติม
อ่ะแล้วหนูเงียบเนี่ยร้องเพลงปะปะปะเร็วปะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ร้อง
เร็วร้องเพลงอะไรอ่ะ One day One day อะไรที่คนที่ชอบไง
ไม่เอาไม่ยัง ไม่ร้องไม่เอาไม่เอายังไม่ร้อง ยังไม่ร้อง
ฮะ
ยังไม่ร้องรอคุณแม่ไปก่อน
เอาแม่จะไปละบ๊ายบาย
ไม่ แต่ว่าอีกแป๊บนึงหนูก็ต้องไปแล้วอะ
ให้สาลี่ร้องเดี๋ยวแม่จะไปแอบส่อง
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงหนูก็ต้องไปแล้ว
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปมาเจอกันใหม่ลูก
สรุปคุณแม่ไลฟ์คนเดียวทุกคนสมมติว่าหนูลงไลฟ์แล้วคุณแม่อาจจะไปไลฟ์ก็ได้นะคะ
อะไรนะ โอ้โหตายแล้วน่ากลัวมากถ้าเป็นอย่างนั้นอะรับรองหนูไม่ได้เห็นแม่หรอก
เผื่อได้ไลฟ์คุณแม่อาจจะติดใจถ้าสมมติว่าคุณแม่มีเทพขึ้นมาทำไงอะ
ไม่มีไม่มี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ไปแล้วบ๊ายบายลูก good night นะคะขอบคุณนะคะ
ต้องบอกว่าจุ๊บจุ๊บบอกจุ๊บจุ๊บค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนจุ๊บ ดูตลกปัญญาอ่อนดีนะลูกอย่าถือสานะลูกบ๊ายบาย
คนนี้ยังไม่หลับคนนี้แค่จะไปดูไลฟ์ต่อ
แม่จะไปดูแล้วจะไปอาบน้ำลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอกขอบคุณทุกคนน่ารักมากทุกคนเลยลูก
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากดูน้องไปต่อ
ค่ะดูน้องไปต่อ แต่ว่าน้องอีกไม่นานน้องจะไปแล้ว คุณแม่น่ารักมากใช่คุณแม่น่ารักมากๆเหมือนเพื่อนนะทุกคนจริงๆ เหมือนแบบ one of my friends หนูนึกว่าเสียงหนูจะกลับมาแล้วแต่มันยังไม่กลับมาเลยอะ เสียงแบบแห้งมากๆไม่รู้ทำไม จริงๆไม่รู้เลย พักผ่อนก็ไม่ได้น้อยนะคะก็นอนค่อนข้างเยอะแต่แบบทำไมเสียงไม่ค่อยมีไม่รู้อะ เสียใจอะ ไม่เข้าใจจริงๆ ขอบคุณนะคะพี่ไมค์ ขอบคุณนะคะ วันนี้หนูอาจจะร้องเพลงได้ไม่เยอะมากเพราะว่า เสียงแห้งอาจจะเป็นเพราะตื่นเช้ามากๆเมื่อเช้าไปถ่ายละครมาแล้วแบบวันนี้ปิดกล้องแล้ว อาจจะร้องแบบได้ไม่กี่เพลง เดี๋ยวร้อง เพลง ใช่วันนี้หนูดื่มน้ำอุ่นเยอะมากไม่ได้แบบดื่มน้ำเย็นเลยค่ะแต่ก็ยัง เจ็บคอนิดหน่อย ไม่ได้เชิงเจ็บแต่แค่คอแห้ง คอแห้งนิดนึง อาจจะลงไลฟ์ตอน 4 ทุ่มแล้วอาจจะกลับมาอีกทีนึง proud ได้ค่ะได้ค่ะ proud ไม่ได้ป่วยนะคะ สบายดีมากๆไม่ได้ป่วยเลย พี่คีระ ฮะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะ พี่คีระชอบมาตอนที่แบบว่าหนูพูดว่าหนูกำลังจะไปแล้ว สวัสดีค่ะ เก็บเหรียญไปถึงไหนแล้วคะหนูไม่มาไลฟ์ตั้งหลายวัน <coughs> ไม่รู้เหมือน ที่ฉันที่ตรงไหน พี่คีระฟังเพลงนี้หรือยัง ดอกไม้ที่รอฝน <coughs> มาถูกจังหวะมากจริงๆไม่ได้เพิ่ม จำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันปลูกมันกับเธอเมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันดูแลอย่างดีในทุกวัน แต่มันไม่สวยเป็นพิเศษเหมือนตอนที่ฝนพรำจำได้ไหมอะไรที่เราชอบทำด้วยกัน วัน แต่มันไม่เห็นมีความสุขเมื่อเราต้องไกลกันฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงภาพเธอเท่านั้น ได้แค่รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้ง มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนช่างยาวนานทุกนาทีมันนานถึงชั่วนิรันดร์ มีคนคิดถึงเธอคงมีแต่เธอยามตื่นและฝันทรมานเหลือเกิน วันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนคงเหมือนคนทางนี้ที่รอเธอ ชอบมากฟังเกินแบบ100 รอบแล้วอะจริงๆมันเพราะมากๆเพราะมาก อุ๊ย ขอบคุณนะคะพี่ละ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย จิตใจดีมาก <laughs> สาลี่อยู่สวยมากนะน้องสวยขึ้นน่ารักทุกวันเลยโอ้ยพี่ธนู ไม่เลยนี่หนูโซมมากอ่ะจริงๆคือหนูแบบน้ำหนักลดลงจากตอนแรกอีกแล้ว ตอนแรกหนูแบบ52 51ใช่ไหม นี่คือ50แล้วอะ เหมือนแบบช่วงนี้ทานข้าวไม่ค่อยลงอะค่ะมันแบบมันอิ่มๆอะ เฮ้ยดื่มน้ำเพราะว่าค่อนข้าง a little bit เจ็บคอ หนูว่าอีก นอนดึกน้ำหนักลดมากเคยเป็นครับใช่ค่ะ นี่ไม่ได้ไลฟ์หลายวันก็งงเหมือนกันว่าทำไมน้ำหนักมันแบบ มันเป็นอย่างนี้ <coughs> วันนี้ร้องเพลงค่ะเอ้ยขอบคุณนะคะพี่ป๊อป ทางไปไกลแสนไกล ในคืนบางคืนที่ฟ้าไม่มีแสงใด มันจะมีดาวดวงหนึ่ง ที่ยังอยู่ตรงนั้นให้ตามไป ถ้าเธอยังไม่รู้รักเป็นเช่นไร ถ้าเธอยังคงกลัวว่ารักได้ไหม ทำไมเธอไม่ลองฟังเสียงหัวใจ แล้วไปตามนั้น ต้องใช้เวลาตั้งเท่าไรกว่าที่ฉันได้เจอเธอ จากตอนนี้จากตรงนี้กับเวลาทั้งนาที อย่าเสียมันไปอีกเลย ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้ายคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกันพี่บินขอบคุณนะคะ พี่บินน่ารักมากเออเขินอ่ะ โอ้ my god พี่บินจะเข้ามาดูขอบคุณนะคะพี่บิน เอ้ย ต้องใช้เวลาตั้งเท่าไรกว่าที่ฉันได้เจอเธอจากตอนนี้จากตรงนี้กับเวลาทั้งนาที อย่าเสียมันไปอีกเลย ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้ายคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน <coughs> เขินอะ ต่อไป ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่ไม้ขอบคุณค่ะพี่อนุ ขอบคุณนะคะพี่ปรมินทร์ ขอบคุณค่ะพี่ไม้ ไม่ได้ไลฟ์นานมากรู้สึกแปลกๆนิดหน่อย <coughs> พี่นี้ บนโลกหรือเปล่า ที่ไม่ขอพรดาวบนฟ้าเพราะไม่เหลือเรื่องให้ปรารถ นา แค่ฉันตื่นมาแล้วได้พบเธอ ทุกๆเช้าข้างกันเสมอ นอนใกล้ขาเธอในตอนสายก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกัน โชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาที่ยังอยู่ข้างฉันแม้ว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เราผ่านอะไรกันตั้งมากมาย เจอมาทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายก็ยังรักกันมาจนวันนี้ ทุกวินาทีต่อจากนี้ไป จนวันสุดท้ายของลมหายใจ ฉันนั้นก็ไม่กลัวอะไร ตราบที่ฉันและเธอไม่ปล่อยมือโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมันเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาที่ยังอยู่ข้างฉันแม้ว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ขอบคุณค่ะ พี่คีราสนใจส่งดอกกุหลาบให้หนูหรือเปล่า เพลงรักเพลงแรก กุหลาบ หนูอาจจะพูดผิดไปนิดนึง กุหลาบที่แบบใหญ่มากๆกุหลาบใหญ่มากๆ เออมาอีกดอกแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋ออันนี้กุหลาบใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง พี่รักหนูว่าพี่รักต้องส่งกุหลาบทุกแบบแล้วแหละ จริงๆ แบบเหมือนคอลเลกชันดอกกุหลาบ เริ่มต้นก่อนแล้วก็หลับกลางแล้วก็อันที่ใหญ่ที่สุด มา หนูไม่ไลฟ์ตั้งหลายวันนะ พี่คีรามีเวลาเก็บเหรียญอายุ22ค่ะ <coughs> ขอบคุณนะคะพี่คิระ มันมีอีกพี่คิระมันมีอีก ที่แบบ ใหญ่กว่านี้ ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมคะ ว่าฉันโชคดีเท่าไร ใช่ไหมพี่คิระที่ได้มีเธอร่วมเดินข้างกัน จับมือและคอยรับฟังในวันที่ผิดหวัง ไม่ไปไหน ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหมฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้าย และจะรักเธอจนรักใครไม่ได้